ในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยเราเองนะครับคณะเจรจา ผู้แทนที่รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารเขาก็พิจารณาแล้วเขาก็มีข้อเสนอว่า อย่างกรณีปีนี้เนี่ยพรรคอันดับ1อันดับ2เนี่ยห่างกันไม่มากแต่มันห่างจากพรรคอันดับ3มาก ห่างเป็นร้อยนะครับเขาก็เลยมีข้อเสนอว่า เราจะเสนอให้พรรคอันดับ2ได้ตำแหน่งรองประธานทั้งสองท่าน อันนี้เป็นหลักการที่เขาจะเสนอ ส่วนก้าวไกลจะรับหรือไม่ ก้าวไกลจะไปคุยกับท่านอาจารย์มนออย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของก้าวไกลได้ของท่านอาจารย์มนอครับ ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นนะครับก็ขอบคุณในความปรารถนาดีของทั้งสองท่านในฐานะที่เป็น ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับเห็นภาพทางการเมืองมายาวนานเนี่ย เพื่อไทยเองฐานะที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงนะครับเป็นผู้เจรจาเนี่ย เรามั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคน หวั่นไหวนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น เราต้องจบก่อนที่จะพูดคุยกันในพรรคนะครับ เราต้องมีข้อยุติที่จะไปพูดคุยในมุมของพรรคหลังจากพูดคุยได้แล้วสองพรรคต้องคุยกันให้จบ นั่นหมายว่าวันที่ 26 เนี่ยนะครับ ก่อนประชุมวันที่ 3 แล้วก็จะนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเนี่ย ตอนนี้รออยู่นะครับอาจจะเป็นวันที่ 4 หรือวันที่ 6 อะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนั้นต้องจบก่อนแน่นอนครับน่าจะจบก่อนวันที่ 3 ด้วยซ้ำไป เมื่อพรรคได้มีความเห็นอย่างไรมีมติอย่างไรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยเองสสพรรคเพื่อไทยเองมีวินัยครับ
ถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อคุณสุชาติขึ้นมาพรรคเพื่อไทยจะต้องวางตัวกับก้าวไกลยังไงบ้างไหมครับ
คำว่าถ้าตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าเรามีการพูดคุยกันในพรรคให้จบกระบวนการทั้งหมดก่อน
จะมีการพูดคุยถึงขั้นบอกให้คุณสุชาติสละสิทธิ์ไหมคะ ถ้าเกิดมีการเสนอชื่อจากพรรค
เราไปละเมิดสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละท่านไม่ได้ครับแต่เราเสนอในหลัก ว่ามติพรรคเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านจะ ตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นกันแล้วกับตัวท่าน